จะพาท่านผู้ชมมาพบกับเกม ROV นะครับโอ้โห5 5 5 5โอ้โหดอกนี้แบบมันนะครับแบบมัน โดนไม่โดนโอ้โหเรียบร้อยนะครับ สาวสวยนะครับนางฟ้าหรือยาพิษนะครับไหมไทยคนเดิม ตัวนี้ เพิ่งเคยเล่นนะครับ รู้เล่นอะไรก็ มือใหม่หัดเล่นนะครับ โอ้โหวิ่งโอ้โห 108G นะครับจัดไปนะครับท่านผู้ชมนะครับตัวนี้สายเวทนะครับสายเวทนะครับ อ้าว จวดจวดฟาดเพิ่มว้าวฟาร์มไอเต่านะไอเต่า เอ้ยรีพุ่มไม้ไอเต่าเรียบร้อย อ้าวใจเย็นๆเรา ต้องวินโอ้ ซุ่มอยู่โจมตีพุ่มไม้ ใจเย็นๆโอ้ skill นี้โอ้ไม่เคยเล่นไว้ skill หนึ่งเฮ้ยลองดูโอ้โดน stun ไป ไม่เก็บ เอ้ยเอ้ยเอ้ย ลอง skill เย็นเย็น โอ้นางฟ้าสวยงามมาก มาครับ มาเล่นด้วยกันนะครับ อี เรียบร้อยตีคลิปไป จัดไป สาวกระโปรงเหียนโอ้โหนำ3-0แล้วครับดอกนี้ ตัวนี้เราไม่กล้าเว้ย เราเบาบางมาก เฮ้ยโอ้โหหลอยโจมตีโอ้มา2มา3แล้วเว้ยโดนแล้วเรา เอ้ยไม่ถึงเว้ย ใจเย็น ตึ้งนิดเดียวหยอก ล้อเล่นนาใจเย็นๆครับใจเย็นๆใจเย็นๆ จะพึ่งตายเอ้ยโดนไหมดอกนี้เอ้ยโอ้โห ปังปังปังตายไหมตายไหมเรียบร้อยไหม เรียบร้อยไหมโอ้โห โอ้โหเอาผมไว้เอาสตันไว้เดี๋ยวโดนสตันไว้ไปเว้ยติดป้อมไหม เอาป้อมเลยโดนป้อมปุ้ย ตึ้ง ดีนะป้อมช่วยวอนเองนะ เจ้าวอนเองนะ โอ้วันนี้ว่าจะเล่นกับพี่เนี่ย เข้าไม่ได้เลเวลพี่โหดเกินนะครับ เข้าห้องไม่ได้เลย เฮ้ยเอ้ยโดนดอกนี้โดนโอ้โหเรียบร้อยแล้วเราเรียบร้อยดอกนี้ เรียบร้อยเลยเรา ดอกนี้พลาดอย่างใหญ่หลวง เอา สู้ต่อไปทากาชิ เอาไป จวดไปจวดไป ตบไปนะครับโอ้โห โอ้โหเพื่อนเราเป็นไงบ้างวะเนี่ย คิวหนึ่งตายหนึ่ง support หนึ่ง อ๋อ ไม่รู้จะเล่นเกมอะไร ครั้งหน้าจะ Roblox ละ โดนคลิปไป38 บาท ถ้าเป็น .a โอ โดนไหมโดนผมหนีโอ้เรียบร้อยอีกแล้วดอกนี้ ถ้าเป็น .a นะครับ .a นี่ ตายนะครับ ฆ่าได้ถึงได้บวกตังค์นะครับตังค์โอ้โคตรหายากเลยครับ กว่าจะได้ของแต่ละดอกแต่ละอันนะครับ .a .a ช่วงดึกๆมาเล่นสมัยนั้นโอ้โหมีแต่คนโหดโหดมาก โอ้โหใคร เอ้ยอะไรวะนี่ ป้องกันทีมด้วยเว้ย support ทีมเว้ย ไปโดน ulti ตายไหมตายไหมเรียบร้อยไหมไม่เอ้ยอย่าโอ้โหดอกนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ แด่ 3-1เลย ไม่เป็นไรเรา support ได้อยู่ แด่ เฮ้ยเอาตัวนี้ออกมาดีกว่าเว้ย ดักไป ไปเราเพื่อน เดี๋ยวพาไปตีป้อม ตามเพื่อนไปนี่แหละตามสี่ไปแล้วปลอดภัยเรา โยโย โย พี่ก็รู้ว่าผมไม่รวย ไม่มีเท่าพี่โอมาสามแล้วไม่มาสามเว้ย อ้าว เอ้ยโดนอันติเอ้าโดนไปไหม หนีได้เว้ย รออันติมาดีกว่า ไปกราบทางซ้ายก่อนกราบทางขวา เฮ้ยเพื่อนเรามาเว้ย ใจเย็นๆเราใจเย็นๆ โอ้20-8เฮ้ย อ้าว เรียกตัวนี้ออกมาไปตีป้อมเรา รวมตัว ที่กลางอุ้ยมาเยอะมาเยอะเว้ยอาติตึมตึมไหม ตึมไหมตึมตึมตึม เอ้ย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 มั่วกันมากมั่วกันมากดอกนี้โอ้โห ได้คิวหนึ่งเว้ยมั่วมาก เอาตีป้อมไป โอ้ตัวนี้ดีเว้ยมึงเกาะป้องกันให้เพื่อนด้วย อ้าวแตกแล้วเรียบร้อย